โอเคค่ะ แล้วมาถึงสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นคือตัว VNU นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า VNU ตัวนี้นะคะ นอกจากเขาจะมีส่วนผสมที่มาจากสมุนไพรนานาชนิดเยอะแยะมากมายแล้ว ทีเด็ดของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่สรรพคุณนั่นเองนะคะ เราทานเนี่ยวันละ 3-4 ปั๊มเท่านั้นนะคะ แต่ต้องบอกว่าสรรพคุณมหาศาลเลย เพราะว่าตัวเขาเองช่วยควบคุมการอักเสบของร่างกายเรานะคะ ถามว่าควบคุมยังไงนะคะ เวลาร่างกายเราอักเสบ มันจะมีอาการแสดงออกมา ไม่ว่าจะเป็นการปวดบวมแดงร้อนนะคะ ที่มาจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาต์นะคะ ปวดข้อเข่า รูมาตอยด์นะคะลุกก็โอยนั่งก็โอยนะคะโรค SLE โรคพุ่มพวงนะคะ ผิวหนังอักเสบบวมแดง สิวอักเสบสะเก็ดเงินนะคะโรคกระเพาะหรือบางทีร้อนในเนี่ยก็ใช่เช่นเดียวกัน นี่คืออาการที่ร่างกายคุณบอกว่าฉันอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยได้นะคะ และมากกว่านั้นค่ะสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าร่างกายเราไม่ได้มีการแสดงการอักเสบออกมานะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าร่างกายเราไม่อักเสบนะคะ เพราะว่าภายในเราก็อักเสบได้ โดยเฉพาะหลอดเลือดนะคะ ที่มาจากโรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันนะคะ ส่งผลต่อหลอดเลือดเราโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงต้นทุนในการดูแลก็ถูกกว่าการรักษาค่ะ และมากกว่านั้นค่ะ คุณไม่ได้ซื้อไปแค่ผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่คุณได้นวัตกรรมด้วย ซึ่งต้องบอกว่านวัตกรรมนี้ค่ะ ถ้าเราทานยาเม็ดยังดูดซึมไปใช้ได้แค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฉีดยายังดูดซึมไปใช้ได้แค่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่นวัตกรรมที่อยู่ใน VNU ขวดนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมที่จะดูดซึมไปใช้ได้ถึงเกือบ 90% เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากสุขภาพดีทาน VNU นะคะ